สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ฝาก ของมาให้นะครับผมนี่มีทั้ง
มีมะม่วง
มะม่วงแล้วก็
มีมีปลา
อะไรเนี่ยปลา ปลาสลิด
ปลาสลิด
นะครับปลา
แล้วก็ปลาทู
แล้วก็ทอดมันนะครับ
จ้า
แล้วก็ไปแบ่งนะครับ แบ่งสามบ้านนะครับผมมี มีซุ้มซุ้มเขียวนะครับแล้วก็บ้านควานแมวแล้วก็บ้านน้องเลือดลักนะครับผมสามบ้านอันนี้ก็ ฝากให้คุณยายใส่บาตร
จ้าขอบคุณมากค่ะ
<laughs> นะครับจาก จากคุณพี่รจนานะครับเนาะ มะม่วงแอบชิมแล้วเป็นไงบ้างคุณยายรีวิวให้ฟังหน่อย
โอ้ อร่อยมากค่ะกรอบ
<laughs>
นุ่มในกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในนะครับ
อร่อยมากค่ะ
กำลังทานนะครับผมไม่ไม่ไม่เปรี้ยวมากนะครับเดี๋ยวจะค่ำนะครับเดี๋ยวจะ ไปนะครับ แบ่งพี่น้องควานช้างครับผมไปไปกันเลย
จ้า
ครับต้องขอบคุณพี่รจนามากๆครับขอบคุณครับ นะครับผม นะครับระหว่างไป ส่ง นะครับส่งอาหารให้ บ้าน เออ ให้ซุ้มเขียวนะครับบ้านบัวบานแล้วก็บ้านน้องเลิศนะครับแล้วก็บ้านควานแมว ไปเจอช้างงาด้วยนะครับผมโอ้นะครับ จะทราบว่าชื่ออะไรเนี่ยนะครับ งา สวยเลยนะครับ น่าจะชื่อ ชื่ออะไรเนาะนะครับผม แม่แม่ทราบแล้วก็ บอกด้วยนะครับมีช้าง นะครับระหว่างทางนะครับ เจอช้างด้วยนะครับแม่ ช้างพลายนะครับงาสวยมากนะครับผม ระหว่างทางไปบ้าน พี่บัวนะครับซุ้มเขียวอันนี้คือเข้ามาในหมู่บ้านช้างแล้วนะครับ ก็ ไปชมบรรยากาศช่วงเย็นๆนะแม่นะ <laughs> เจอช้าง เจอช้างแม่ลูกอ่อนด้วย ดูนะครับ เจอช้างแม่ลูกอ่อนด้วยนะครับผม ตัวน่าจะเท่ากับมันนี่นะ ตัวน่าจะเท่ามันนี่ครับผม เดี๋ยวไปถามควานก่อนช้างชื่ออะไร นี่นะ ตัวโตกว่ามันนี่อยู่นะแม่ อุ้ย น่ารักมาก โอ้โห กินแตงกวาเป็นแล้ว อ้วนมากเลยนะครับผม โอ้ วันนี้เรามาดูช้าง นะครับมีช้างพลายเดินมานะครับผม เดินมาด้วยนะครับ นี่คือหมู่บ้านช้างนะครับเนี่ยหมู่บ้านช้าง เฮ้ยแวะทักทาย ไปไหนหนูน้อย อุ้ยสวัสดีครับพี่ใหญ่นี่ขาหลังเตะซะหน่อย โอ้นะครับช้างพลายงาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ โอ้เดินเร็วมากนะครับ นะครับวันนี้มาถึงซุ้มเขียวแล้วนะครับ เอาเอาเสบียงมาให้คนกักตัว คุณคุณกักตัวเสร็จยัง ครับผมไว้โต๊ะนี่นะ
ครับผมทานเธอเอามาให้นะครับ เอามาให้แล้วนะครับ
ครับผมแล้วก็
อยู่ห่างกันร้อยเมตรนะครับ
แล้วก็มีของของใครด้วยนี่บ่ น้องเลิศใช่ไหม
เอาผู้ไหนอ๋อทุกคนนะ
แม่นมา
น่าจะน่าจะ
เออ มีของเดี๋ยววางนี่ด้วยเดี๋ยวอีกห่อหนึ่ง
คือน้าแกเอาโนมาเล่นกับ มาเล่นกับ แม่เขาครับ
นี่นะผม
ตอนมาเราวิ่งมา ถ้าตอนมาอ่ะถึงคลิปต้องไปดูช่องถึงใช่ไหม ตอนมาวิ่งตูเลยครับ
เฮ้ย จะกินเหรอ กินยังไม่ได้ <laughs> มันยังไม่สุก ถุงถุงเล็กของน้องน้องเลิศนะครูโซ ครับ อืม นะครับจาก คุณพี่รจนาครับผมครับ
ยางยางละกัน
ครับสวัสดีครับป้าหำ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างวู้โตขึ้นเยอะเลยคุณเพิ่ม นี่ <laughs> นี่แหละผม ได้กี่เดือนเดือนแล้วป่ะครับ เก้าเดือนแล้วดิ โอ้นะครับแป๊บแป๊บเก้าเดือนแล้วนะครับผม ไหนพี่บัวอยู่ไหนอยู่นู่นบ่ โอ้ครับ
จากคุณแม่รจนามาที่
ครับแมนครับ จากคุณแม่รจนา ฝากมาให้
ก็ขอบคุณคุณแม่ รจนามากนะครับที่ส่งอาหารแห้งให้บอกว่า ส่งไปบ้านที่เธอใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ส่งมานี่เลย
แล้วก็แบ่งแบ่งสามบ้านสี่บ้านบ้านผมแล้วก็บ้านควานแมวด้วยนะเดี๋ยวผมแวะบ้านควานแมว
ลงหน้าที่ละสิบอย่าง หยอดเลย
<laughs> ทำไม
ถ้าสั่งถูกสั่งแรงมากฮะเมย์
แอนดิ นี่มาดู มาดูคุณเพิ่ม อ๋ออ่ะอ่ะ เดี๋ยว ดูคุณเพิ่มจะออกมาเพิ่มเพิ่มเพิ่มเอ้ย งาออกยังพาม เออ เฮ้ยเฮ้ย ใหญ่มากบ่คือส่งบ่อ้วนคือตะกี้ สูงเนาะ
เริ่มสูงแล้ว
เริ่มสูงขึ้นนะครับ เริ่มเปลี่ยนเฮ้ยเฮ้ยโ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 ยเพิ่ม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  วิ่งไปนู่นแล้วนะ ครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านควานแมวนะครับผมครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้านควานแมวแล้วนะครับผม ไม่มีคนอยู่ด้วยนะ ลูกๆควานแมวทำไม เกรี้ยวกราดแท้นะครับแต่ละเชือก โอ้มีคนอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวโทร ห้อยไว้นะครับเดี๋ยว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 จะโทรเออ โทรบอกแกแล้วกันนะครับห้อยไว้ ครับ นี่นะผม ส่งแล้วนะควานแมว <laughs> คนไปใส่เบิด ป้าดู ดูลูกควานแมว เข้าใกล้ไม่ได้ด้วยนะแม่ นี่ อันนี้ก็ เย็นแล้วนะครับเย็นมากแล้ว นะครับ เสร็จภารกิจแล้วนะครับ หอยไว้หนีเด้อนะครับมาก็ให้เห็นด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะได้โทรโทรหาควานแมวนะครับผม ครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับวันนี้ลูกๆรอแล้วนะครับผม เย็นแล้วครับ